ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น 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 ขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์ หมวดที่สอง ว่าด้วยการไม่สังวร เรื่อง ผู้ถูกฉุดรอบด้าน ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ไม่มีสังวรนั้น เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในกรณีนี้ เมื่อเห็นรูปด้วยตา ฟังเสียงด้วยหู ดมกลิ่นด้วยจมูก ลิ้มรสด้วยลิ้น สัมผัสโผฏฐัพพะด้วยกาย รู้ธรรมารมณ์ด้วยใจ ข้อสยบ อยู่ในอารมณ์ที่น่ารัก เคียดแค้นในอารมณ์อันไม่น่ารัก เป็นผู้ไม่ตั้งไว้ ซึ่งกายคตาสติ มีจิตด้อยด้วยคุณธรรม ไม่รู้ตามความเป็นจริง ซึ่งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันเป็นที่ดับแห่งบาป อกุศลที่เกิดขึ้นแล้ว แก่เขานั้น โดยสิ้นเชิง ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนบุรุษจับสัตว์หกชนิด อันมีที่อยู่อาศัยต่างกัน มีที่เที่ยวหากินต่างกัน มาผูกรวมกันด้วยเชือกอันมั่นคง คือเขาจับงูมาผูกด้วยเชือกเหนียวเส้นหนึ่ง จับจระเข้ จับนก จับสุนัขบ้าน จับสุนัขจิ้งจอก จับลิง มาผูกด้วยเชือกเหนียวเส้นหนึ่งเส้นหนึ่ง แล้วผูกเข้าด้วยกัน เป็นปมเดียวในท่ามกลาง ปล่อยแล้ว ภิกษุทั้งหลาย ครั้งนั้น สัตว์เหล่านั้น ทั้งหกชนิด มีที่อาศัยและที่เที่ยวต่างกัน ก็ยื้อแย่งฉุดดึงกัน เพื่อจะไปสู่ที่อาศัยที่เที่ยวของตนของตน งูจะเข้าจอมปลวก จระเข้จะลงน้ำ นกจะบินขึ้นไปในอากาศ สุนัขจะเข้าบ้าน สุนัขจิ้งจอกจะไปป่าช้า ลิงก็จะไปป่า ครั้นเหนื่อยล้ากัน ทั้งหกสัตว์แล้ว สัตว์ใดมีกำลังกว่า สัตว์นอกนั้นก็ต้องถูกลากติดตามไป ตามอำนาจของสัตว์นั้น ข้อนี้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุใดไม่อบรม ทำให้มาก ในกายคตาสติแล้ว ตา ก็จะฉุดเอาภิกษุนั้น ไปหารูปที่น่าพอใจ รูปที่ไม่น่าพอใจ ก็จะกลายเป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยะแขยง หู ก็จะฉุดเอาภิกษุนั้น ไปหาเสียงที่น่าฟัง เสียงที่ไม่น่าฟัง ก็จะกลายเป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยะแขยง จมูก ก็จะฉุดเอาภิกษุนั้นไป หากลิ่นที่น่าสูดดม กลิ่นที่ไม่น่าสูดดม ก็กลายเป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยะแขยง ลิ้น ก็จะฉุดเอาภิกษุนั้นไป หารสที่ชอบใจ รสที่ไม่ชอบใจ ก็จะกลายเป็นสิ่งที่เธอ รู้สึกอึดอัดขยะแขยง กาย ก็จะฉุดเอาภิกษุนั้นไปหาสัมผัส ที่ยั่วยวนใจ สัมผัสที่ไม่ยั่วยวนใจ ก็กลายเป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยะแขยง และใจ ก็จะฉุดเอาภิกษุนั้น ไปหาธรรมารมณ์ที่ถูกใจ ธรรมารมณ์ที่ไม่ถูกใจ ก็กลายเป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยะแขยง ข้อนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุไม่สังวรเป็นอย่างนี้แล เรื่อง แมวตายเพราะหนู ภิกษุทั้งหลาย เรื่องเคยมีมาแล้ว แมวตัวหนึ่ง ยืนคอยช่องจับหนู อยู่ที่ปากช่อง ที่เทขยะมูลฝอย ริมฝาเรือน ด้วยหวังว่า หนูตัวอ่อน จะออกมาเพื่อหาเหยื่อในที่ใด จะจับมันมากินเสียในที่นั้น ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ครั้งนั้น หนูตัวอ่อน ออกไปเพื่อหาเหยื่อแล้ว แมวก็จับมันกลืนกินอย่างรวดเร็ว ทั้งเป็นๆ หนูตัวอ่อนนั้น กัดลำไส้ของแมวนั้นบ้าง กัดลำไส้สุดของแมวนั้นบ้าง แมวนั้นถึงแก่ความตาย หรือได้รับทุกข์เจียนตาย เพราะการที่หนู กัดไส้นั้นๆเป็นเหตุ ภิกษุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น ภิกษุบางรูปในกรณีนี้ ในเวลาเช้า ครองจีวร ถือบาตรเข้าไปสู่หมู่บ้านหรือนิคม เพื่อบิณฑบาต ไม่รักษากาย ไม่รักษาวาจา ไม่รักษาจิต ไม่ตั้งสติไว้ ไม่สำรวมอินทรีย์ทั้งหลาย เธอเห็นมาตุคาม ในหมู่บ้าน หรือนิคมนั้นๆ นุ่งชั่วห่มชั่ว ครั้นได้เห็นมาตุคาม ผู้นุ่งชั่วห่มชั่ว เช่นนั้นเข้าแล้ว ราคะก็เสียบแทงจิตใจของเธอ ภิกษุนั้น มีจิตถูกราคะเสียบแทงแล้ว ย่อมถึงความตายหรือได้รับทุกข์เจียนตาย ภิกษุทั้งหลายที่เรียกว่าตายในอริยวินัยนั้น ได้แก่ผู้ที่บอกเลิกสิกขา หมุนกลับคืนไปสู่เพศต่ำแห่งคฤหัสถ์ที่เรียกว่าทุกข์เจียนตาย ได้แก่ผู้ที่ต้องอาบัติอันเศร้าหมอง ร้ายแรง อันใดอันหนึ่ง ถึงกับต้องออกจากอาบัตินั้น ด้วยระเบียบแห่งการอยู่กรรม เรื่อง เนื้อนาที่ไม่เกิดบุญ ภิกษุทั้งหลาย ช้างหลวงประกอบด้วยองค์ห้า เป็นช้างไม่คู่ควรแก่พระราชา ไม่เป็นราชพาหนะได้ ไม่นับว่าเป็นของคู่บารมีของพระราชา องค์ห้าอะไรเล่า องค์ห้าคือ ช้างหลวงในกรณีนี้ เป็นช้างที่ไม่อดทนต่อรูปทั้งหลาย ไม่อดทนต่อเสียงทั้งหลาย ไม่อดทนต่อกลิ่นทั้งหลาย ไม่อดทนต่อรสทั้งหลาย ไม่อดทนต่อโผฏฐัพพะทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย ช้างหลวงที่ไม่อดทนต่อรูปทั้งหลาย เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ในกรณีนี้ ช้างหลวงเมื่อออกศึก ได้เห็นหมู่พลช้าง ก็ดี หมู่พลม้า ก็ดี หมู่พลรถ ก็ดี หมู่พลราบ ก็ดี ของฝ่ายข้าศึกแล้ว ก็ระย่อห่อหด ตดถอยเสีย ไม่อาจจะเข้าสู่ที่รบ ภิกษุทั้งหลาย ช้างหลวงอย่างนี้ชื่อว่า ไม่อดทนต่อรูปทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย ช้างหลวงที่ไม่อดทนต่อเสียงทั้งหลาย เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ในกรณีนี้ ช้างหลวงเมื่อออกศึก ได้ยินเสียงหมู่พลช้างก็ดี หมู่พลม้าก็ดี หมู่พลรถก็ดี หมู่พลราบก็ดี ได้ยินเสียงกึกก้อง แอ่งกลองบันเดาะ สังและมโหระทึกก็ดี แล้วก็ระย่อห่อหด ถดถอยเสีย ไม่อาจจะเข้าสู่ที่รบ ภิกษุทั้งหลาย ช้างหลวงอย่างนี้ชื่อว่า ไม่อดทนต่อเสียงทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย ช้างที่ไม่อดทนต่อกลิ่นทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ในกรณีนี้ ช้างหลวงเมื่อออกศึก ได้กลิ่นมูดและกลีด ปัสสาวะและอุจจาระของช้างทั้งหลาย ชนิดที่เป็นชั้นจ่าเจนสงครามเข้าแล้ว ก็ระย่อห่อหด ถดถอยเสีย ไม่อาจจะเข้าสู่ที่รบ ภิกษุทั้งหลาย ช้างหลวงอย่างนี้ชื่อว่าไม่อดทนต่อกลิ่นทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย ช้างหลวงที่ไม่อดทนต่อรสทั้งหลาย เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ในกรณีนี้ ช้างหลวงเมื่อออกศึก เมื่อไม่ได้รับการทอดหญ้า และนมมื้อหนึ่ง หรือสองมื้อ สามมื้อ สี่มื้อ หรือห้ามื้อ แล้วก็ระย่อห่อหด ถดถอยเสีย ไม่อาจจะเข้าสู่ที่รบ ภิกษุทั้งหลาย ช้างหลวงอย่างนี้ชื่อว่าไม่อดทนต่อรสทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย ช้างหลวงที่ไม่อดทนต่อโผฏฐัพพะทั้งหลาย เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ในกรณีนี้ ช้างหลวงออกศึก ลูกศรที่เขายิงมา อย่างรวดเร็วกระทันหัน เข้าหนึ่งลูก หรือสองลูก สามลูก สี่ลูก หรือห้าลูกแล้ว ก็ระย่อห่อหด ถดถอยเสีย ไม่อาจจะเข้าสู่ที่รบ ภิกษุทั้งหลาย ช้างหลวงอย่างนี้ ชื่อว่าไม่อดทนต่อโผฏฐัพพะทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้นเหมือนกัน ภิกษุประกอบด้วยเหตุห้าอย่างนี้แล้ว ย่อมเป็นผู้ไม่ควรแก่ของบูชา ไม่ควรแก่ของต้อนรับ ไม่ควรแก่ของทำบุญ ไม่ควรทำอัญชลี ไม่เป็นเนื้อนาบุญของโลก อย่างดีเยี่ยม เหตุห้าอย่างอะไรเล่า เหตุห้าอย่างคือ ภิกษุในกรณีนี้ เป็นผู้ไม่อดทนต่อรูปทั้งหลาย ไม่อดทนต่อเสียงทั้งหลาย ไม่อดทนต่อกลิ่นทั้งหลาย ไม่อดทนต่อรสทั้งหลาย ไม่อดทนต่อโผฏฐัพพะทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้ไม่อดทนต่อรูปทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในกรณีนี้ ได้เห็นรูปด้วยตาแล้ว ติดใจยินดี ในรูปอันเป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดยินดี ไม่อาจจะตั้งจิตเป็นกลางอยู่ได้ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุอย่างนี้ชื่อว่า ไม่อดทนต่อรูปทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้ไม่อดทนต่อเสียงทั้งหลาย เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในกรณีนี้ ได้ฟังเสียงด้วยหู ติดใจยินดีในเสียงอันเป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดยินดี ไม่อาจจะตั้งจิตเป็นกลางอยู่ได้ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุอย่างนี้ชื่อว่า ไม่อดทนต่อเสียงทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้ไม่อดทนต่อกลิ่นทั้งหลาย เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในกรณีนี้ ได้ดมกลิ่นด้วยจมูก ติดใจยินดีในกลิ่น อันเป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดยินดี ไม่อาจจะตั้งจิตเป็นกลางอยู่ได้ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุอย่างนี้ชื่อว่า ไม่อดทนต่อกลิ่นทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้ไม่อดทนต่อรสทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในกรณีนี้ ได้ลิ้มรสด้วยลิ้นแล้ว ติดใจยินดี ในรสอันเป็นที่ตั้ง แห่งความกำหนัดยินดี ไม่อาจตั้งจิตเป็นกลางอยู่ได้ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุอย่างนี้ชื่อว่า ไม่อดทนต่อรสทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้ไม่อดทนต่อโผฏฐัพพะทั้งหลาย เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในกรณีนี้ ได้สัมผัสโผฏฐัพพะด้วยกายแล้ว ติดใจยินดีในโผฏฐัพพะอันเป็นที่ตั้ง แห่งความกำหนัดยินดี ไม่อาจจะตั้งจิตเป็นกลางอยู่ได้ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุอย่างนี้ชื่อว่า ไม่อดทนต่อโผฏฐัพพะทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเมื่อประกอบด้วยเหตุห้าอย่างนี้แล้ว ย่อมเป็นผู้ไม่ควรแก่ของบูชา ไม่ควรแก่ของต้อนรับ ไม่ควรแก่ของทำบุญ ไม่ควรทำอัญชลี ไม่เป็นเนื้อนาบุญของโลก อย่างดีเยี่ยมเลย เรื่อง เสียฝันตั้งแต่เห็นผงคลี ภิกษุทั้งหลาย นักรบอาชีพบางประเภท เพียงแต่เห็นผงคลีฟุ้งขึ้นในกองทัพข้าศึก ก็ฝันหนีครั่นคล้าม หวั่นหวาดจนสะกดใจไม่อยู่ ไม่อาจจะเข้าต่อต้านสงคราม นักรบอาชีพบางประเภท ในกรณีนี้ เป็นเช่นนี้ นักรบอาชีพประเภทแรกมีอยู่ในโลก หาได้ในโลก ภิกษุทั้งหลาย นักบวชเปรียบด้วยนักรบอาชีพเช่นนี้ ก็มีอยู่ในหมู่ภิกษุ หาได้ในหมู่ภิกษุเหมือนกัน ในกรณีนี้คือ ภิกษุเพียงแต่เห็นผงคลีก็ฝันหนีคลั่นคล้าม หวั่นหวาด จนสะกดใจไม่อยู่ ไม่อาจจะสืบพรหมจรรย์ต่อไปได้ เปิดเผยถึงฟาร์ม เป็นผู้หมดกำลังใจ ถอดสิกขา บอกเลิกสิกขา หมุนกลับไปสู่ เพศต่ำแห่งคฤหัสถ์ ข้อว่าผงคลี สำหรับภิกษุนั้นได้แก่อะไรเล่า ภิกษุทั้งหลายในกรณีนี้คือ ภิกษุได้ฟังข่าวว่าสตรีหรือกุมารี ในหมู่บ้านหรือนิคมโน้น รูปสวยเป็นฝันตา เป็นฝันใจ มีผิวพรรณ และสวดทรงงามยิ่ง และสวดทรงงามยิ่งนัก ภิกษุนั้นเพียงได้ยินข่าวลือเท่านั้น ก็ระย่อท้อถอย ระทมระทด หวาดหวั่น จนสะกดใจไม่อยู่ ไม่อาจจะสืบพรหมจรรย์ต่อไปได้ เปิดเผยถึงความเป็นผู้หมดกำลังใจ ต่อสิกขา บอกเลิกสิกขา หมุนกลับไปสู่ เพศต่ำแห่งคฤหัสถ์ ความที่ได้ยินข่าวหญิงงามนี้ ได้ในข้อว่าเห็นผงคลีสำหรับภิกษุนั้น ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนนักรบอาชีพผู้นั้น เพียงเห็นแต่ผงคลี ฟุ้งขึ้นในกองทัพข้าศึก ก็ฝันหนีคลั่นคล้าม หวั่นหวาด จนสะกดใจไม่อยู่ ไม่อาจจะเข้าต่อต้านสงครามฉันใด ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวนักบวชนี้ว่า มีนักรบอาชีพชนิดนั้นเป็นคู่เปรียบฉันนั้น ภิกษุทั้งหลายนักบวชบางคนในกรณีนี้ เป็นเช่นนี้ นักบวชที่เปรียบด้วยนักรบอาชีพประเภทแรกมีอยู่ในหมู่ภิกษุ หาได้ในหมู่ภิกษุ เรื่อง เสียฝันตั้งแต่เห็นยอดธงชัยของข้าศึก ภิกษุทั้งหลาย นักรบอาชีพบางประเภท ทนต่อผงคลีได้ แต่พอสักว่าเห็น ยอดธงชัยข้าศึกเข้าแล้ว ก็ฝันหนี คลั่นคล้าม หวั่นหวาด จนสะกดใจไม่อยู่ ไม่อาจจะเข้าต่อต้านสงคราม นักรบอาชีพบางประเภทในกรณีนี้ เป็นเช่นนี้ เป็นนักรบอาชีพประเภทที่สอง มีอยู่ในโลก หาได้ในโลก ภิกษุทั้งหลาย นักบวชเปรียบด้วยนักรบอาชีพเช่นนี้ ก็มีอยู่ในหมู่ภิกษุ หาได้ในหมู่ภิกษุเหมือนกัน ในกรณีนี้คือ ภิกษุทนต่อผงคลีได้ แต่พอสักว่าเห็นยอดธงของข้าศึกเข้าแล้ว ก็ระย่อ ท้อถอย ระทม ระทด หวาดหวั่น จนสะกดใจไม่อยู่ ไม่อาจจะสืบพรหมจรรย์ต่อไปได้ เปิดเผยถึงความเป็นผู้หมดกำลังใจ ต่อสิกขา บอกเลิกสิกขา หมุนกลับคืนไปสู่ เพศต่ำแห่งคฤหัสถ์ ข้อว่า ยอดธงของข้าศึก สำหรับภิกษุนั้นได้แก่อะไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ในกรณีนี้คือ ภิกษุ ไม่เพียงแต่ได้ยินข่าวดังกล่าวแล้ว แต่ว่าเธอได้เห็นเอง ซึ่งสตรีหรือกุมารี รูปสวย เป็นฝันตา เป็นฝันใจ มีผิวพรรณ และสวดทรงงามยิ่งนัก ภิกษุนั้น ครั้นได้เห็นหญิงงามนั้นแล้ว ก็ระย่อ ท้อถอย ระทมระทด หวั่นหวาด จนสะกดใจไม่อยู่ ไม่อาจจะสืบพรหมจรรย์ต่อไปได้ เปิดเผยถึงความเป็นผู้หมดกำลังใจ ต่อสิกขา บอกเลิกสิกขา หมุนกลับคืนไปสู่เพศต่ำแห่งคฤหัสถ์ ความที่ได้เห็นหญิงงามนี้ ได้ในข้อว่า เห็นยอดธงของข้าศึก สำหรับภิกษุนั้น ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนนักรบอาชีพประเภทที่ทนต่อผงคลีได้ แต่พอสักว่า เห็นยอดธงของข้าศึกเข้าแล้ว ก็ฝันหนี คลั่นคล้าม หวั่นหวาด จนสะกดใจไม่อยู่ ไม่อาจจะเข้าต่อต้านสงครามฉันใด ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวนักบวชนี้ว่ามีนักรบอาชีพนั้นเป็นคู่เปรียบฉันนั้น ภิกษุทั้งหลาย นักบวชบางคนในกรณีนี้เป็นเช่นนี้ เป็นนักบวชที่เปรียบด้วยนักรบอาชีพประเภทที่สอง มีอยู่ในหมู่ภิกษุ หาได้ในหมู่ภิกษุ เรื่อง เสียฝันตั้งแต่ได้ยินเสียงโห่ร้อง ภิกษุทั้งหลาย นักรบอาชีพบางประเภท ทนต่อผงคลีได้ ทนต่อยอดธงชัยได้ แต่พอสักว่าได้ยินเสียงโห่ร้องของข้าศึกแล้ว ก็ฝันหนี คลั่นคล้าม หวาดหวั่น จนสะกดใจไม่อยู่ ไม่อาจจะเข้าต่อต้านสงคราม นักรบอาชีพบางประเภท ในกรณีนี้เป็นเช่นนี้ เป็นนักรบอาชีพประเภทที่สาม มีอยู่ในโลก หาได้ในโลก ภิกษุทั้งหลาย นักบวชเปรียบด้วยนักรบอาชีพเช่นนี้ ก็มีอยู่ในหมู่ภิกษุ หาได้ในหมู่ภิกษุเหมือนกัน ในกรณีนี้คือ ภิกษุทนต่อผงคลี ทนต่อยอดธงชัยของข้าศึกได้ แต่พอสักว่าได้ยิน เสียงโห่ร้องของข้าศึก เข้าแล้ว ก็ระย่อ ท้อถอย ระทม ระทด หวั่นหวาด จนสะกดใจไม่อยู่ ไม่อาจจะสืบพรหมจรรย์ต่อไปได้ เปิดเผยถึงความเป็นผู้หมดกำลังใจ ต่อสิกขา บอกเลิกสิกขา หมุนกลับคืนไปสู่เพศต่ำ แห่งคฤหัสถ์ ข้อว่าเสียงโห่ร้องของข้าศึก สำหรับภิกษุนั้นได้แก่อะไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ในกรณีนี้คือ ภิกษุอยู่ป่าหรืออยู่โคนไม้ หรืออยู่เรือนว่าง มีมาตุคาม เข้าไปชวนระริกซิกซี สวนเสหัวเราะเสียงดัง ยั่วยาวภิกษุนั้นถูกมาตุคามชวนระริกซิกซี สวนเส หัวเราะ เสียงดัง ยั่วยาวเข้าแล้ว ก็ระย่อ ท้อถอย ระทมระทด หวั่นหวาด จนสะกดใจไม่อยู่ ไม่อาจสืบพรหมจรรย์ต่อไปได้ เปิดเผยถึงความเป็นผู้หมดกำลังใจ ต่อสิกขา บอกเลิกสิกขา หมุนกลับคืน ไปสู่เพศต่ำแห่งคฤหัสถ์ ความที่ถูกมาตุคามยั่วยวน กวนใจนี้ ได้ในข้อว่า เสียงโห่ร้องของข้าศึกสำหรับภิกษุนั้น ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนนักรบอาชีพประเภทที่ทนต่อผงคลี ทนต่อยอดธงได้แต่พอสักว่า ได้ยินเสียงโห่ร้องของข้าศึกเข้าแล้ว ก็ฝันหนีคลั่นคล้ามหวั่นหวาด จนสะกดใจไม่อยู่ ไม่อาจเข้าต่อต้านสงครามฉันใด ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวนักบวชนี้ว่า มีนักรบอาชีพชนิดนั้นเป็นคู่เปรียบ ฉันนั้น ภิกษุทั้งหลาย นักบวชบางคนในกรณีนี้เป็นเช่นนี้ เป็นนักบวชที่เปรียบด้วยนักรบอาชีพประเภทที่สาม มีอยู่ในหมู่ภิกษุ หาได้ในหมู่ภิกษุ เรื่อง เสียฝันตั้งแต่พอเริ่มการสัมประหาร ภิกษุทั้งหลาย นักรบอาชีพบางประเภท ทนต่อผงคลีได้ทนต่อยอดธงชัยได้ ทนต่อเสียงโห่ร้องได้ แต่ว่า พอเริ่มการสัมประหารกันเท่านั้น ก็ยอมแพ้ นักรบอาชีพบางประเภทในกรณีนี้เป็นเช่นนี้ เป็นนักรบอาชีพประเภทที่สี่ มีอยู่ในโลก หาได้ในโลก ภิกษุทั้งหลาย นักบวชเปรียบด้วยนักรบอาชีพเช่นนี้ก็มีอยู่ในหมู่ภิกษุ หาได้ในหมู่ภิกษุเหมือนกัน ในกรณีนี้คือ ภิกษุทนต่อผงคลีได้ทนต่อยอดธงของข้าศึกได้ และทนต่อเสียงโห่ร้องได้แต่ว่าพอเริ่มการสับประหารก็ยอมแพ้ข้อว่า สับประหารกันสำหรับภิกษุนั้นได้แก่อะไรเล่า ภิกษุทั้งหลายภิกษุอยู่ป่าอยู่โคนไม้หรืออยู่เรือนว่าง มีมาตุคามเข้าไปนั่งเบียดนอนเบียด นั่งทับนอนทับ เมื่อเธอถูกกระทำเช่นนั้น ไม่ทันจะได้บอกคืนสิกขา ไม่ทันจะเปิดเผยถึงความเป็นผู้หมดกำลังใจต่อสิกขา ได้เสพเมถุนแล้ว ความที่ถูกกระทำเช่นนี้ ได้ในข้อว่า เริ่มการสัมประหารกัน สำหรับภิกษุนั้น ภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนนักรบ อาชีพประเภทที่อดทนต่อผงคลีได้ทนต่อยอดธงได้ และทนต่อเสียงโห่ร้องได้แต่ว่าได้ยอมแพ้ ในขณะสักว่าพอเริ่มการสับประหารกัน ฉันใด ภิกษุทั้งหลายเรากล่าวนักบวชนี้ว่า มีนักรบอาชีพชนิดนั้นเป็นคู่เปรียบฉันนั้น ภิกษุทั้งหลายนักบวชบางคนในกรณีนี้เป็นเช่นนี้ นักบวชที่เปรียบด้วยนักรบอาชีพประเภทที่สี่ มีอยู่ในหมู่ภิกษุ หาได้ในหมู่ภิกษุแล